สถานการณ์วันนี้ คนที่กำลังมีปัญหาทางด้านการเงิน มันคือกลุ่มไหนท่านผู้ชมรู้ไหมครับ ตอนนี้คนที่เริ่มมีปัญหาเพิ่มมากขึ้น คือคนที่มีฐานเงินเดือนประมาณสักห้าหมื่นถึงแสน ก่อนหน้านี้ คนเหล่านี้ไม่ได้รับผลกระทบ เพราะอะไรครับ เพราะมีรายได้ที่ดี เงินเดือนสูง พอเพียงต่อการใช้จ่าย ไม่ว่าจะจ่ายค่างวดรถงวดบ้านส่งลูกเรียน แต่ทำไมวันนี้กลุ่มคนที่มีรายได้เงินเดือนขนาดตั้งแต่ห้าหมื่นถึงแสน วันนี้ถึงได้รับผลกระทบ สิ่งที่ได้รับผลกระทบมันเกิดมาจาก อย่าลืมว่าคนที่มีเงินเดือนขนาดนี้ ถ้าทำงานในบริษัทส่วนใหญ่ก็จะเป็นระดับผู้จัดการเป็นหัวหน้าแผนก แต่วันนี้โรงงานหลายๆโรงงานในประเทศไทยเริ่มปิดตัว คนเหล่านี้ก็ถูกเลิกจ้าง หรือบางครั้งแต่ละหน่วยงานอาจจะมีโครงการ Early Retire ออกมา เวลาที่องค์กรจะ Early Retire ส่วนใหญ่ก็จะเลือกเอาคนที่อายุมากและเงินเดือนสูง ก่อนหน้านี้คนที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็อาจจะเงินเดือนประมาณ สองหมื่น สามหมื่น นะครับ ที่มีปัญหาคือรายได้ไม่พอกับรายจ่าย แต่ปัจจุบันมันกลับเป็นคนที่เงินเดือน ห้าหมื่น หกหมื่น ถึงแสน เริ่มที่จะมีปัญหา เพราะอะไรครับ บางคนถูกเลิกจ้าง รายได้หดหาย อาจจะได้เงินชดเชย แต่ก็เริ่มกังวล เพราะตลอดชีวิตอาจจะทำงานในองค์กรต่างๆมาอย่างยาวนาน ไม่ได้มีความรู้ในการที่จะไปประกอบอาชีพอื่นๆ ก็เริ่มที่จะกังวล เพราะเงินที่ได้มาเงินก้อนอาจจะเริ่มร่อยหรอ หรือในขณะเดียวกัน ภาระหนี้สินที่ก่อไว้เช่น ค่าบ้านค่ารถ ค่าส่งลูกเรียนอะไรต่างๆ มันมีสูง ก็เริ่มที่จะต้องผ่อนหนักขึ้น แต่ถามว่าเงินก้อนที่ได้มาจะพอเพียงกับรายจ่ายที่ได้เกิดขึ้นก่อนหน้านี้หรือไม่ หลายคนเริ่มเกิดความกังวล เพราะอะไรครับ หนี้สินที่ยังต้องผ่อนอยู่ไม่ว่าจะเป็นงวดรถงวดบ้านต่างๆ หรือลูกเรียน มันมีค่าใช้จ่ายต่อเดือนสูงมาก เงินเก็บก็เริ่มร่อยหรอ เงินก้อนต่างๆก็เริ่มร่อยหรอ เงินเดือนไม่มีแล้ว เห็นไหมครับว่าตอนนี้มันเริ่มกระทบมาถึงคนที่มีรายได้มาก